ต้นมันดูประมาณสามปีหรือสี่ปีแรกเนี่ยดูมันเหมือนคะคะกันกันแต่พอหลังสี่ปีแล้วนะ โอ้เดี๋ยวคอยดูมันเป็นพระเอก คอยดูนะเป็นพระเอกชุดหลังสี่ปีแต่ตอนเนี้ยก่อนสี่ปีเนี่ยมันจะเป็นเงี้ยโตไม่โตกันเนี่ยนะนะจำไว้นะถ่ายรูปไว้นะ
อืม <laughs>
เดี๋ยวหลังสี่ปีเนี่ยรับรองพุ่ง
ครับ
ตรงป่าเต็งรังที่ผมเห็นปลูกสองเกษตรไม้รุ่นสองปลูก
อืมครับ
ก็ผมว่าเอ๊ะ ตอน เอ่อปีแรกอะ คะแนนอะจาก สิบเก้าชนิดอยู่อันดับที่สิบหก สิบเจ็ด แต่พอมาปีที่เจ็ดเนี่ยอันดับหนึ่งที่สองพุ่งขึ้นเลยทุกอย่างนะ
ครับ
ทั้งความสูงความโตลำต้นทุกอย่างเลย
ครับ
อันนี้ผลงานวิจัย
<laughs>
ต้นแดงต้นแดง เนื้อไม้สวยนะต้นแดงนะ
ครับ ต้องดูต้องประคบประหงมตั้งแต่ช่วงแรกเนาะ
ช่วงแรกหนึ่งถึงสามปีแรก
<laughs> ครับ
ถ้ารอดเนี่ยนะโอเค อันนี้ทางนี้ก็เป็น
ได้ได้ครับได้ครับ
เป็นอ้อย
เดี๋ยวเราพาไปครับ ไปได้เลยครับ
มีแล้วป่าเห็ดเนี้ย
ครับปลาเห็นก็อาจารย์
ฝนตกมาผมว่าป่าเห็ดเนี่ย
<laughs> เลี้ยงหมู่บ้านครับปลานี้แต่ว่า
เออ
ตัวเองไม่ได้กินสักที
ป่าเห็ดเนี่ย เนี่ย
มันเป็นป่าบนคูสระครับ แล้วแถวนี้ก็เห็ดโคนนะครับอาจารย์
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้า ถ้าเรามีเวลาสักหน่อยนึง วันที่สอง เรามาดูเรื่องรากแถวนี้ไหมเอาที่ที่ตรงไหนที่ที่ดูง่ายๆ
ได้ครับได้ ได้ครับได้
เรื่องดูระบบรากเลยระบบรากของเนี้ย
ได้ครับ ครับ
เอาต้นเนี้ยต้นเนี้ยเหียงอะ
ครับครับ
เมื่อว่า น่าจะ เอ่อ น่าจะแบบหน้าตัดอะ มามาดู
สร้างมนต์สร้างมนต์
ขุดขุด
ออกนอก
เราศึกษา
เอาบ่
ว่ารากมันไปอะไรยังไง
ได้ครับ
ศึกษาให้รู้เลย
อ่า
อันนี้ ข้างๆสระน่าจะเห็นนะ เอาแบบที่ง่ายๆบาดหน้าหน้าออกเราดูระบบมัน
อ๋อข้างข้างสระได้ครับอาจารย์
อ่าข้างๆสระไม่ไม่ต้องขุดขุดแข็งมาก
ได้ครับ
<laughs> เอาข้างๆสระที่มันมีมันมีรากอยู่แล้วเห็นราก
<laughs> ได้ครับ
เราไปดูระบบมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ
อยากให้เห็น ว่าระบบรากของไม้ไม้วงยางเป็นไง
ครับ
ไม่ต้องขุดนะเอาเอาลองสำรวจนี่ตรงไหนเด่นๆ
ครับ
ที่เรายืนดูสังเกตได้เออแบบนี้ก็ได้ ถากถากเอา
ครับ
ตรงนี้เราดูได้ไหมถากถากเอา
ได้ครับได้
แค่ถากถาก สวยงาม
อาจารย์เลือกได้เลยครับแถวนี้ก็ได้ครับอาจารย์นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
วันที่สองอันนี้เนี่ยถ้าขุดเนี่ยโอ้โห
<laughs>
เจอเจอเออนี่
เหมือนเหมือนหลังสาขาเลยครับอาจารย์
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออหลังขาขาเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอเคโอเคเดี๋ยวมาดูระบบรากนี้
<laughs> อ่า
ไปขอขอ
ได้ครับได้ได้ให้พี่พงษ์จัดการได้ครับ
อ่าโอเคหน่อยถากเข้าไปได้ สักสิบเซน เดี๋ยวเราเราดูระบบรากพอเข้าใจระบบรากแล้วเนี่ย
<laughs> ครับ
มันก็จะได้ไปสานต่ออย่างอื่น
ได้ครับ
ดูนะ
โอเค
โอเคเนี่ยเด่นดี
ครับ
ตรงเนี้ย
นะครับเดินทางนี้ครับอาจารย์เดี๋ยวอ้อมกลับครับ <laughs> ใกล้มืดแล้วครับเวลา
นึกถึงบ้านผมเลย เนี่ยพวง สังเกตนะ ตรงไหนที่ที่ผมบอกกับความสมบูรณ์ต้นเหียงกับพวงขึ้น
อ่า
เหียงกับพวงขึ้น มันจะมันจะมีพวงขึ้น นั่นแหละหน้าดินดี
มีตังค์ซื้อเลย
สองสองอย่าง
อันอันนี้คือต้นพวงใช่ไหมครับ
พวงครับตรงตึง
เออ
อ๋อตรงเดียวกัน
ต้นพวง
บ้านบ้านบ้านเขา
อ่ะมักมักจะเห็นคู่กัน
ครับครับ
บ้านเขาเอิ้นต้นกรุง
เนี่ยผมยังมองมองอยู่ว่าต้นพวงอยู่ที่ไหน <laughs> เห็นแล้ว
บ้านเอิ้นต้นกรุงเนาะ
ครับ
ครับ
ต้นพวง
นะครับนะต้นต้นใหญ่ผมอนุรักษ์ไว้ครับอาจารย์
ครับครับ
ของที่ผมอะครับ เขามาขอซื้อผมไม่ขาย
รูปทรงไม่ค่อยสวยถ้ารูปทรง
ใช่
เอาเอาหามาเก็บผลไปเพาะทุกคนสวย
ไม่เป็นไรอาจารย์ซื้อที่เลยครับ
ซื้อซื้อไว้แล้วเหรอ
บอกพี่พงษ์มาซื้อเลย
ซื้อไว้แล้วเหรอ
ยังครับยังที่ที่ดินผมถึงตรงนี้
ยังไม่ต้องซื้อไปเก็บเม็ดมามาเพาะเนี่ยต้นสวยลำต้นสวย
คุณโตไม่ทันใจ
เออเนี่ย
ซื้อเอาเลย
ได้ไม้ศาลาหลังหนึ่ง
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ยังกิน
อันนี้เอายางนามาลง ไม่ได้เข้าโครงการนะอย่า อย่าท้วงติงนะ <laughs> ปลูกเองปลูกเองไม่สลับยางนาอย่างเดียวเลย
จริงๆนะไม่เข้าก็ต้องสลับ
ไอเราเป็นการทดลอง
เพื่อเป็นแบบอย่าง
เราเป็นการทดลองในต้นกระจะบกครับ
อันนี้อะไรกระบอกกระบอกบะ
ต้นกระบอก
ครับ
กระบอก
นี่ยังเหรอซื้อนี่ยัง
กระบอกเนี่ยเนื้อไม้ปราบเซียน
จะบก
ปราบเซียน
พูดเป็นเสียไหมเนี่ย
พวกเลื่อย
บ่ไอ้ยังก็
รู้ออกไหม
ไม่
แผลแสงยังสักอย่างเนี่ยได้บารมี
พอเห็นต้นกระบอกแล้วอาย เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูตรงนี้ก่อนเผื่อเผื่อมันวาง
ยังสักอย่าง ได้ครับอาจารย์ได้ครับ
ชัดกว่า
แม่